สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องแนนนั่นเองนะคะ วันนี้อย่าแปลกใจพี่ฟอเนี่ยมาทำนอกสถานที่คือจริงๆ ไม่ได้นอกสถานที่หรอกเป็นข้างนอกเป็น outdoor วันนี้พี่ฟอจะมาอัปเดตน้องๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าพี่ฟออายุเท่าไหร่คือคนเรานะคะ อย่าปล่อยให้อายุมันเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วก็เราจะแก่หรือ แปรสภาพไปตามอายุนะคะ พี่ฟอเชื่อว่านะคะ หลายๆ คนที่อายุเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ย อะไรต่างๆในร่างกายเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมใช่ปะแต่พี่ฟอเชื่อว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยอะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลง แต่เราเนี่ยสามารถประคับประคองนะคะชะลอความแก่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ เช่นเราทานอาหารที่ดีนะคะ โภชนาการสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็การพักผ่อน แล้วก็การออกกำลังกาย พี่ฟอเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนก็ปรารถนาที่จะมีผิวที่สวยงาม แล้ววันนี้นะคะพี่ฟอจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งถูกและดี และเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนคงเคยเห็นใน 7-11 นะคะ และนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้าของ glutamax เป็น L-glutathione เดี๋ยวพี่ฟอจะให้ดูข้างหลังนะคะว่ามันมียังไงบ้างนี่ ส่วนผสมหลักๆที่เขาบอกมานะคะ ก็มี L-glutathione นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจาก acerola cherry นะคะ สารสกัดจากเปลือกสน และสารสกัดจากเม็ดองุ่น และก็มี zinc นะคะ ซึ่งสารที่พี่ฟอพูดมาเนี่ยเป็นต้นเนี่ยคือไม่ได้บอกหมดนะรู้แล้วแต่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยดีต่อร่างกายมาก พี่ฟอจะบอกก่อนว่าเดิมทีเดียวเนี่ยผิวพี่ฟอเป็นคนขาวมาตั้งแต่เกิดแล้ว คือไม่ได้ว่าเป็นคนผิวแบบ หมองคล้ำแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ฟอมีก็คือตกกระ บริเวณใบหน้าเนี่ยเยอะมาก แต่อันนี้มันเป็นกรรมพันธุ์แล้วมันก็เป็นมาตั้งแต่เกิด ซึ่งมันแบบตอนเด็กๆมันอาจจะเป็นน้อย แต่พอเวลาที่พี่ฟออายุมากขึ้นอ่ะมันก็มีเพิ่มมากขึ้นใช่ปะ แต่จะบอกว่าพี่ฟอก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะ เช่นเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ทาหน้านะคะ แล้วก็ทานอาหารเสริม และอาหารเสริมตัวนี้glutamax ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่หาซื้อง่ายมาก คือซึ่งสาวๆสามารถเดินไปที่ 7-11 นะคะ ฉันสามารถเดินไปซื้อได้ใน1ซองนะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด 7 เม็ดนะ เดี๋ยวพี่ฟอจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง และราคาของเขานะคะอยู่ที่ซองละ 99 บาท สีของวิตามินเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะ เต็มไปด้วยแบบคุณสมบัติของวิตามินต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเลยนะอยู่ในนี้นะคะ แต่ถ้าสาวๆคนไหนอ่ะที่ใจร้อนแบบอยากจะแบบมีสภาพผิวที่ดีจัดไปเลย 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ ในระยะเวลาช่วง 2-3 อาทิตย์แรกจัดไปเลย 2 เม็ด แล้วพอหลังจากนั้นน่ะก็ลดให้เหลือแค่วันละเม็ดพอนะคะ เช้าตื่นมาเนี่ยเราก็จะได้พบกับความสดใส แล้วคุณประโยชน์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะคะ ส่วนผสมที่พี่ฟอได้กล่าวมาหมดทั้งหมดเลยเนี่ย ล้วนแล้วแต่แบบมีคุณประโยชน์ให้กับผิวนะคะ แล้วก็ความสวยงาม ถ้าเรากินไปในระยะยาวนะหนึ่งเลยอ่ะพี่ฟอเชื่อว่าจะให้กินแล้วขาวทันทีอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้ อันนั้นมันคงไม่มีอันนั้นมันคงเป็นยาที่อันตรายนะคะ การที่เรานะคะ เริ่มต้นดูแลผิวตั้งแต่อายุยังแบบยังไม่เยอะมากเนี่ยมันก็สามารถยืดอายุในการเขาเรียกว่าการชะลอวัยไปได้นะคะ เพราะส่วนผสมหลักๆ พวกนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของพวกผิวพรรณสดใส คือกินไปแล้วเนี่ยจะทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น คือพวก รูขุมขนเนี่ยมันก็จะแบบว่า ดูเล็กลงแต่มันต้องเป็นในระยะยาวนะพี่ฟอร์ไม่สามารถการันตีว่ากินแล้วเนี่ยมันจะเล็กทันทีโอ้คงไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันคงจะเป็นส่วนผสมที่มีอันตรายเขาจะเน้นถึงเรื่องคุณสมบัติถึงความสดใสนะคะเปล่งปลั่งผิวดูมีน้ำมีนวลแล้วก็มีออร่าเพราะว่าถ้าใครที่ทำงานแบบเหมือนแบบต้องตากแดดทุกวันนะคะหรือทำงาน outdoor เนี่ยพี่ฟอเชื่อเลยว่าบางครั้งการทาครีมกันแดดมันก็ดีจริงแต่เราต้องเติมบ่อยๆเลยนะมันจะป้องกันได้เต็มที่แต่การที่เรานะคะมีอาหารเสริมมาช่วยด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบดูดีขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้างพี่ฟอบอกคุณสมบัติคร่าวๆแล้วนะคะถ้าสาวๆอยากมีผิวเนียนนะคะเปล่งประกายคือผิวขาวขึ้นแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นสดใสขึ้นนะคะแล้วก็ดูไม่โทรมไม่หมองคล้ำท้ายสุดนี้นะคะการมาอัปเดตในวันนี้เนี่ยคือไม่ต้องเชื่อพี่ฟอทั้งหมดนะคะจนกว่าสาวๆเนี่ยจะได้มีโอกาสไปลองกันแต่สำหรับพี่ฟอเนี่ยพี่ฟอกินแล้วรู้สึกว่า ถึงจะกินนะได้ในระยะเวลาที่แบบยังไม่นานมากแต่รู้สึกถึงความแบบ สดชื่นเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าพี่ฟอเป็นนกฮูกนะคะแล้วก็พลังควายคือเป็นคนไม่หลับไม่นอนแล้วก็ทำงานนะคะแต่หลังจากนี้คงต้องแบบพักผ่อนให้เพียงพอแล้วนะเพราะว่าอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เราควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายบ้างและที่สำคัญที่สุด ทานอาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้ที่มันดีกับตัวเรานะคะ จัดไปเถอะค่ะเพราะว่า เราจะได้มีผิวที่สวยงามนะคะดูสดใสและน่ามองสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอร์มอัปเดตแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
glutamax ผ่านการรับรองจากอย.และผลิตโดยโรงงาน GMP และสามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-11 ทั่วประเทศไทยค่ะ